นะครับ เอารังออกไว้เนาะเพราะว่ารังมันล้างหมดแล้ว มันออกไปหมดแล้วเนาะ เอา ก็สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาหาเลาะ เหมือนเดิมครับ ฟ้าครึ้มๆนะเสียงฝนเปาะแปะเปาะแปะนิดนึง แต่ตกก็ไม่ตกเนาะ ร้อนครับบรรยากาศอย่างนี้นี่ร้อนอบอ้าวเลยเนาะ มาหาเลาะดูมิ้มครับขี่รถมาเลาะไปตามข้างทางพอดีมาเจอ สวนมะม่วงเขาเนาะมันอยู่ มันอยู่ในต้นมะม่วงครับทุกคน มาหากินไปอย่างนี้ครับ อยากกินน้ำหวานก็ต้องหาเลาะตามข้างทางอย่างเงี้ยเนาะ ยุคนี้ ไปครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเนาะ ไม่รู้ว่าสวนใครเขาเจ้าของเขาคงไม่หวงหรอกมั้ง แต่มิ้มนะ นี่ครับมันอยู่ในกิ่งมะม่วงเลยครับทุกคนเนาะ นี่ครับ นี่หลังเบิ่มเลยเนาะ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นมะม่วงเนาะ ต้นมะม่วงไม่ไม่สูงครับ อ๋อเดี๋ยวผมใส่ชุดดูก่อนเนาะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะตัดลงมาให้ดูเนาะ อ๋อ มือเดียวครับ เป่าควันสักหน่อยเนาะ ไม่รู้จะ จับยังไงเลยครับ มองไม่ค่อยเห็น โอ้โอ้ ตกแล้วครับหล่นเลย หล่นเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ โห ตายแล้ว หล่นมาอย่างนี้เลยครับ โอ้เมื่อกี้มองเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะ ถ้าไม่เห็นยังไงนี่ก็ขออภัยเด้อ มันไม่มีคนจับกล้องให้จับมือเดียวด้วยตัดไปด้วยครับ อย่างนี้เลยนะ น้ำหวานก็ยังไม่แตกครับทุกคน อย่างนี้นะครับ เอาออกมาไกลๆก่อนนะ อ่า ออกมาได้แล้วเนาะนี่เลยครับ น้ำหวานนะ ผมจะกวาดออกก่อนนะ ตัวนี้จะเต็มเต็มดีครับตัวนี้ นี่ครับ ถึงถึงไม่ใหญ่แต่ก็เต็มดีนะตัวนี้ครับ เยี่ยมครับอืมไปครับเดี๋ยวไปเลาะอีก เลาะอีกเผื่อจะเจอนะ เพราะว่ามัน ต้องเลาะไปเรื่อยๆแต่วันนี้อากาศมันจะครึ้มๆหน่อยนะ เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกครับ ไปครับเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมพาเลาะไปเรื่อยๆนะตามสวนเขานี่แหละ ครับ ทุกคนเนาะขี่ออกจากสวนมะม่วงเขามา มาทะลุสวนมะขามนะครับ สวนมะขาม อันนี้ เขาก็จะปลูกข่าเนี่ยเนาะ เป็นข่าครับ มาเจออยู่ต้นมะขามนี่อีกหลังนึงครับ นี่ครับทุกคนเนาะหลังไม่ใหญ่ครับ นู่น ข้างในนู่นเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูครับ เดี๋ยวผมหาที่ วนเข้าก่อนเนาะต้นมะขามนี่ก็สุดยอดเลย หา เข้าไม่ได้นะหาทางเข้า โอ้ ติด ติดกิ่งแห้งมัน โอ้ ดินเกินแตกหลังไว้แล้วครับเอาหูมาแล้วครับ นี่เลยครับ เริ่มมาแล้วเนาะ ต้องใช้ควันสักหน่อยครับ ถ้าไม่มีควันนี่ มันจะ มันจะร้ายนะ ครับ ถ้าไม่มีควันนี่มันจะ ไปดูกันนะครับว่ามันล้างหรือยังนะ มีหัวน้ำไหมนะ ถ้าถ้ามันไม่มีหัวน้ำนี่ก็จะไม่เอาครับ พอใช้ได้นะหัวน้ำ เดี๋ยวเอาครับ ตัดเลย ตัดแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงไปดูข้างล่างเนาะทุกคนเนาะตัวนี้มันยังดูไม่ได้ครับมัน ไปครับลงล่างกันนะ อ่านี่ครับเอาลงมาได้แล้วเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ออกก่อนนะ หัวน้ำนี่ก็ถือว่าเต็มดีอยู่นะครับ นี่ครับ แต่รังมันนี่จะล้างแล้วนะ จะออกไปหมดแล้วลูกมันจะออกไปหมดแล้ว แต่รู้สึกว่ามันหัวน้ำยังได้ครับพอได้นะ นี่เลย หัวน้ำมีครับมีหัวน้ำนะ อืม หัวน้ำเต็มเต็มเลยครับ แน่นๆนะ มัน ถือว่ายังใช้ได้ครับ ตัวนี้รังมันก็จะไอ้นั่นหมดแล้วแต่ว่าหัวน้ำมันยังปิดดีอยู่นะ ตัวนี้ครับ อย่างนี้เลยครับ อ่าได้สองรังเนาะ เดี๋ยวจะเอารังตัวนี้ออกเอารังแก่มันนี่ออกครับเพราะว่ามันลูกมันก็ล้างไปหมดแล้วเนาะ จะเอาแต่หัวน้ำนะ นี่ครับเอาแต่หัวน้ำครับตัดตัวนี้แต่งออกสักหน่อยเนาะ ไปครับเดี๋ยวเอาไปรวมกันเนาะ ได้มันสองรังแล้วครับ อืม ได้มาสองรังเนาะวันนี้เนาะ ตัวนี้ ตัวนี้จะอ่อนกว่าครับตัวนี้จะอ่อนกว่า อ่าพอกินได้ครับตัวนี้รังมันก็กินได้นะ ผมจะเอาตัวนี้ไปแต่ไอตัวนี้ รังมันรู้สึกว่ามันแก่แล้วครับผมก็เลยเอาแต่หัวน้ำไปนะครับ เอารังออกไว้เนาะเพราะว่ารังมันล้างหมดแล้ว มันออกไปหมดแล้วเนาะ เอา ไอตัวไหนที่มันอ่อนเราก็เอาไปครับเดี๋ยวไปเอา ไปกินน้ำหวานกันนะเอาไปกินน้ำหวาน อยู่บ้านเราก็หากินอย่างนี้แหละครับน้ำหวาน แต่น้ำหวานตัวนี้มันจะ หวานแบบธรรมชาติกว่าเนาะ ครับทุกคนครับผมว่า วันนี้ก็คงจะได้ ได้แค่สองลังเนี่ยเนาะ เพราะว่าดูแล้วฝนมันก็ จะตกครับ ครึ้มๆนะ มันจะตกก็ไม่ตกเนาะมัน เปาะแปะเปาะแปะอย่างนี้แล้วผม รู้สึกว่าเลาะไปทางไหนนี่มันมืดๆครึ้มๆแล้วมัน มันไม่สบายตาเนาะ ถ้าว่ามันแดดดีๆนี่ก็จะมองเห็น รังนี่มันจะเห็นง่ายกว่าแต่ถ้าครึ้มๆอย่างนี้มองไปทางไหนมันก็ มันมันไม่ค่อยเห็นนะ วันนี้ก็คงจะได้แค่สองหลังนะครับ ผมว่าจะกลับบ้านแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่าจะไปเลาะอีกมันก็รู้สึกว่าโอ้ บรรยากาศอย่างนี้มัน มองหารังมิ้มเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็น สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะ ครับก็สวัสดีทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลากันไปเท่านี้นะ คลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไป กลับบ้านกัน